เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ตรงนี้ค่ะเรามาต่อกันที่ความคืบหน้าในกรณีกลุ่มวัยรุ่นนะคะได้ก่อเหตุขว้างปาประทัดเข้าใส่บริเวณบ้านพักของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ประธานองค์การพิทักษ์สยามนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาแล้วค่ะก็ทำให้หลายฝ่ายนั้นเป็นกังวลนะคะว่าการชุมนุมในช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายนนั้นจะเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นกับการชุมนุมหรือไม่ค่ะ โดยทางพลตำรวจโทคำรณวิทูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็กล่าวว่าสน.พระโขนงได้รับแจ้งจากทหารที่รักษาความปลอดภัยบริเวณบ้านพักของพลเอกบุญเลิศว่าได้ยินเสียงคล้ายระเบิดเกิดขึ้นเมื่อเวลา 19:30 น.เจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบพบเศษระเบิดขนาดเล็ก 2 จุดในขณะที่พลเอกบุญเลิศนั้นก็ไม่ได้เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันหรือว่าร้องขอกำลังในการดูแลรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมนอกจากนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการกระทำของกลุ่มวัยรุ่นที่คึกคะนองปาประทัดเล่นซึ่งก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งในช่วงใกล้เทศกาลซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวโยงกันกับประเด็นทางด้านการเมืองอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในขณะที่วันนี้ค่ะนายเดชาวุฒิบุญสนองทนายความส่วนตัวพลเอกบุญเลิศได้เดินทางเข้าไปยื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกประสบโชคพร้อมมูลรองผู้บังคับการปราบปรามในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนเพื่อขอเลื่อนการเข้ารับทราบข้อกล่าวหายุยงให้ราษฎรเป็นกบฏยุยงปลุกปั่นทหารให้ก่อการปฏิวัติและแสดงความเห็นไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญจากวันที่ 15 พฤศจิกายนนะคะก็เลื่อนออกไปเป็นวันที่ 20 ธันวาคมในเวลา 10 นาฬิกาเนื่องจากพลเอกบุญเลิศนั้นติดภารกิจค่ะ
ค่ะและสำหรับการเตรียมความพร้อมรับมือการชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยามที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะคะล่าสุดค่ะก็มีความเคลื่อนไหวจากอาคารรัฐสภาค่ะโดยมีทางเจ้าหน้าที่นั้นตรวจสอบพื้นที่เพื่อที่จะเป็นการป้องกันเหตุร้ายค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทเอกชนนะคะได้เข้าตรวจสอบความพร้อมของกล้องโทรทัศน์วงจรปิดหรือว่ากล้อง CCTV ค่ะที่มีการติดตั้งนะคะอยู่บริเวณโดยรอบอาคารรัฐสภาและทั้งนี้จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจรัฐสภาก็ทราบว่ากล้อง CCTV ที่ติดอยู่บริเวณด้านนอกอาคารรัฐสภานั้นอยู่ในการดูแลของกองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงเป็นไปได้ว่าเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับบันทึกภาพของกลุ่มผู้ชุมนุมองค์การพิทักษ์สยามที่อาจจะเดินทางมาชุมนุมบริเวณหน้ารัฐสภาเนื่องจากเป็นช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล อย่างไรก็ตามกล้อง CCTV ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นมีการติดตั้งโดยรอบอาคารรัฐสภาจำนวน 3 จุดก็คือที่แยกไฟแดงถนนอู่ทองในแยกไฟแดงประตูทางออกของอาคารรัฐสภาและอีกจุดหนึ่งค่ะคือบริเวณประตูทางเข้าของอาคารรัฐสภาค่ะ
ค่ะและส่วนที่กรณีนะคะของพันตำรวจโทเสงี่ยมสำราญรัตน์ประธานที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะก็เป็นแกนนำกลุ่มนปชอยู่ด้วยนะคะก็ได้เปิดเผยแล้วค่ะว่าจะมีการจัดชุมนุมใหญ่บริเวณรอบนอกนะคะทำเนียบรัฐบาลในช่วงวันที่ 24 พฤศจิกายนเพื่อเป็นการปกป้องทำเนียบรัฐบาลและก็นางสาวยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีอีกด้วยซึ่งล่าสุดค่ะปรากฏว่าทางโฆษกของนปชนั้นได้ออกมายืนยันนะคะกับทางสำนักข่าวทีนิวส์ว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวนี้ไม่ใช่มติของทางกลุ่มนปชค่ะ
ไม่เกี่ยวของกลุ่มพี่เสงี่ยมแกบ้าไปเอง
อืมแต่ทีนี้แก
ไม่มี
ครับผม
แกว่าไปเองไม่เกี่ยวกัน
อืมเพราะว่าแกบอกว่าเนี่ยแกนนำกลุ่มนปชเปิดเผยว่านปชจะจัดชุมนุมใหญ่ แกว่าอย่างนี้อันนี้
ไม่มีเราไม่มีมตินั่นเป็นหน้าที่ของพี่เสงี่ยมคนเดียวนะซึ่งเดี๋ยวนี้แกไม่รู้ไปอยู่ตรงส่วนไหนของนปชแล้ว
อืมแกแยกอิสระไปแล้วเหรอครับ
มันก็ไม่ได้แยกหรอกแต่แกออกอะไรมามันไม่มีมติแกก็พูดมาเองคิดเองทำเองคนเดียวฮะไม่เกี่ยวกับกลุ่มนะ
อ๋อไม่เกี่ยวกับกลุ่มอันนี้คือถือเป็นการทำส่วนตัวนะครับ
ส่วนตัวฮะส่วนตัวนะ
อ๋อพอดีแกมาอ้างนี่
สิทธิเสรีภาพไปแต่ละนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่ามติของกลุ่มนปชเราไม่มีไปชุมนุมวันที่24 ต่อต้านไอ้อ้างกลุ่ม
ครับ อืม
องค์การพิทักษ์สยามนะ
ครับอ๋อของเราก็คือว่าอยู่ในที่ตั้งที่อิมพีเรียลที่บอกว่า
ครับแล้วก็ ในที่ตั้งคอยดูสถานการณ์นะครับ
อืมอืม อ๋ออ๋อนั้นก็ว่าไปการส่วนตัวแล้วกันนะครับวันที่ 24
ไปการตัวพี่เสงี่ยมไม่เกี่ยวกับกลุ่มนปชนะครับถ้าแกจะออกไปอย่างนั้นเพราะว่าไม่มีมติจากกลุ่มนปชที่จะออกไปเคลื่อนไหว
อืม
สกัดกั้นของกลุ่ม องค์การพิทักษ์สยาม
อ๋ออ๋ออย่างนี้กลุ่มต้องมีการจัดแจงอะไรครับเพราะว่าแกมาเปิดเผยว่านปช คืออ้างทั้งหมดเลย
อ๋อมันอย่างนั้นก็แสดงว่าแกโกหกแล้วถ้าอ้างทั้งหมดเพราะว่าเราไม่ได้ไปประชุมพี่เสงี่ยมไม่ได้เข้ามาประชุม
อืม
2-3 อาทิตย์แล้วครับ
อืมอันนี้ผมว่าตามข่าวที่เขาเขียนมาวันนี้บอกว่าเนี่ยพันตำรวจโทเสงี่ยมบอกแกนนำกลุ่มนปชเปิดเผยว่านปชจะจัดชุมนุมใหญ่รอบทำเนียบวันที่24
ไม่มีฮะไม่มี
อืม
ผมยืนยันนะจากโฆษกนปชแดงทั้งแผ่นดิน
อ๋อไม่ใช่มติพรรคไม่ใช่มติกลุ่มอืม
ไม่ใช่ครับเป็นความคิดเห็นของคุณเสงี่ยมเองนะฮะ
อ๋อได้ได้ครับพี่อืมอืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณพี่มากครับผมครับครับครับขอบคุณพี่ครับ
ผมสวัสดีครับ
ทั้งนี้ค่ะทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีก็กล่าวนะคะว่าได้ทำความเข้าใจกับพันตำรวจโทเสงี่ยมแล้วและก็คงไม่มีการนำมวลชนมาปิดล้อมทำเนียบขณะที่ข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงก็เกรงว่าจะเกิดมือที่3จึงอยากจะขอร้องประชาชนว่าถ้าหากไม่พอใจรัฐบาลให้มายื่นเป็นหนังสือจะเหมาะสมกว่านอกจากนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังกล่าวด้วยว่าตนนั้นรู้สึกไม่สบายใจที่ฝ่ายผู้ชุมนุมกำหนดการชุมนุม 9:01 น.ซึ่งถือว่าไม่เหมาะสมส่วนการดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมก็ได้มอบหมายให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบโดยได้เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่เอาไว้ 50,000 นาย
คงไม่ฮะได้ทำความเข้าใจกันแล้วในพรรคเมื่อวานนี้ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ ที่ผมหนักใจเนี่ย ปรึกษาหรือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหน่วยความมั่นคงด้านข่าวสารเนี่ย เราเกรงว่า จะเกิด เหตุโดยมือที่สาม โดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ย รับรองได้เลย ไม่มีมาตรการรุนแรงแข็งกร้าวโดยเด็ดขาด และไม่ได้มองว่า พี่น้องที่มาชุมนุมเนี่ยเป็นศัตรู มองว่าใช้สิทธิ์ ตามระบอบประชาธิปไตย แต่เกรงจริงๆ ถ้าเกิดมือที่สามก่อเหตุ มันจะควบคุมสถานการณ์ได้ยาก ก็อยากขอร้องพี่น้องประชาชนว่า ถ้าท่านไม่พึงพอใจรัฐบาลเนี่ย มายื่นเป็นหนังสือจะเหมาะสมกว่า เพราะขณะนี้เนี่ย ก็อยู่ใกล้วันที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว ซึ่งเป็นทิศทางที่ถูกต้อง แล้วที่ผม อ่านข่าวเนี่ยผมไม่สบายใจเลย ที่ฝ่ายผู้ชุมนุม กำหนดเลิกผานาที 9:01 น.ไม่เหมาะสม ไม่สมควร เป็นอย่างยิ่ง และ ต่อไปนี้ เมื่อรัฐบาล บูรณาการมอบหมายทางเจ้าหน้าที่รัฐดูแลแล้ว ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยว ผมจะไม่สั่งการ ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบแต่ผมย้ำอีกทีนะ ไอ้ใครก็ตามที่คิด เวลา 9:01 น.เนี่ย ไม่น่าทำ ใช้ไม่ได้
เตรียมตำรวจไว้ถึง50,000 นายแสดงว่าประเมินผู้ชุมนุมจะมามากตามที่กลุ่ม
เอามามากมาน้อยไม่รู้แต่ผมเน้น แก้ปัญหาโดยสันติไม่รุนแรงมันต้องคนเยอะ มันนั้น 1,500 คนกับฟึบเข้าทำเนียบ 2,000 คนกับฟึบเข้ารัฐสภาไอ้นี่ 50,000 มันยืนหลายแถว
แสดงว่าการข่าวที่แจ้งมาคราวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเรื่องข้อมูลและ
ผมไม่ประมาทเพราะผมไม่ต้องการให้ปะทะกันพอเข้ามาเกิดปะทะ พอเกิดปะทะมีมือที่สามโยนระเบิดสัก 2-3 ลูกพี่น้องประชาชนตายแล้วทำไง
ทางด้านของนายเพชรวัฒน์ วัฒนพงศ์สิริกุลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะแกนนำกลุ่มรักเชียงใหม่ 51 ก็กล่าวถึงการชุมนุมใหญ่ของทางองค์การพิทักษ์สยามค่ะว่ากลุ่มรักเชียงใหม่ 51 สนับสนุนการชุมนุมอย่างเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตยแต่หากมีความวุ่นวายหรือก่อความไม่สงบขึ้นทางกลุ่มรักเชียงใหม่ซึ่งมีมวลชนคนอยู่ประมาณ 5,000 คนก็พร้อมที่จะระดมพลเดินทางเข้ามาอย่างกรุงเทพมหานครภายใน 2 ชั่วโมงเพื่อเข้ามาต่อต้านการชุมนุมที่ผิดกฎหมายและต่อต้านการสร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมือง
ส่วนด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยแกนนำคนเสื้อแดงนี่คะก็มีการแถลงค่ะเรียกร้องให้ประชาชนร่วมกันต่อต้านการชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยามโดยเห็นว่าเป็นการขัดขวางการทำงานตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นายแพทย์เหวงยังกล่าวต่อด้วยนะคะว่าการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้แต่ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญถ้าหากมีการกระทำใดๆเพื่อเป็นการขัดขวางการทำงานของสภาอาจเข้าข่ายการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ที่ถือว่าเป็นการล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติย่อมเป็นกบฏได้จึงขอเรียกร้องให้ประชาชนอย่าออกมารวมตัวชุมนุมกับทางองค์การพิทักษ์สยามค่ะ
ด้านในบรรหารศิลปอาชาค่ะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาก็กล่าวถึงการชุมนุมของทางองค์การพิทักษ์สยามว่าไม่น่าจะมีคนมาร่วมมากเท่าไหร่หรือถ้าจะมาก็มากันประมาณ 2-3 พันคนเท่านั้นแต่ถ้ามีกลุ่มมวลชนอื่นๆมาร่วมด้วยก็อาจจะมีถึงหลักหมื่นโดยในบรรหารเองก็ยังเป็นห่วงแหละค่ะว่าถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นใครจะรับผิดชอบ นอกจากนี้นะคะในบรรหารศิลปอาชายังกล่าวอีกด้วยค่ะว่าในขณะนี้สถานการณ์นั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงโดยเฉพาะกับภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเดินหน้าไปได้ด้วยดีรัฐบาลก็เดินไปตามครรลองของประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมีผู้คนออกมาชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก